เดี๋ยวฉันเขียนแล้วนะ
ป้าแหม่มไม่รู้อะไรเป็นศิลปะ
ศิลปะเลยลูกอ่ะ
นี่เป็นการ
ภาพ abstract
แข่งขันวาดภาพ abstract
ภาพ abstract
ระหว่างเด็ก2ขวบกับเด็ก9ขวบ
ใครกี่ขวบ
8
8 8กับ10
เอา8กับ10เหรอ
อยู่คนละรุ่น
มีคนละรุ่น
คนละรุ่นกันหมดเลยก็เลยชนะหมดเลย
<laughs>
โอ๊ยเข้าตา
นิดาใช้พู่กัน
สนุกสนานกิจกรรม ต้อนรับปิดเทอมโควิด
อะไรเนี่ย
-19 อลิส ใครชื่ออลิสยกมือขึ้นเย้
ไปยกละ อะไรของพี่เนี่ย
ใครชื่อนิดายกมือขึ้นเร็ว เย้ ใครชื่อเบลยกมือขึ้นเร็ว
แบว
ไม่มีใครสนใจเลย
ไปถ่ายด้านนู้นด้วย
ไม่สนแล้ว ไม่สนไม่สนอะไรแล้วระบายอย่างเดียว
ไหนดูสิ มีแต่เนซุโกะทั้งบ้านเลยช่วงนี้
อะไรอ่ะเป็นไรมากแล้ว
ดับ
ทั้งอาทั้งหลานเป็นเนซุโกะกันหมดเลย
เพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้ว ไอ้สีเขียวสีเขียวมาติดไม่ได้ เหลือต้นหนึ่ง